ช่วงนี้กำลัง เดินทางเดินทางออกตรวจนะครับ ออกตรวจใน เขตตำบลบ้านเชียงนะครับเพิ่งมาจากวัดสะแก้วนะครับเอ้ยเพิ่งมาจากวัดป่าดงไร่นะครับ ไปตั้งจุด รวมพลอยู่วัดป่าดงไร่แล้วก็ ออกตรวจนะครับพร้อม ทีมไอ้ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้านะครับกับหมู่สิบสามแล้วก็ผู้ซอยหมู่สิบเอ็ดนะครับ ซอยพรกับซอย ซอยพรกับซอย เซียนครับ มาถึงบ้านหนองเย็นนะครับก็ตรวจในเขต บ้านหนองเย็นก็จะมีหมู่หมู่สี่กับหมู่หกนะครับ ออกมาละ หมู่สี่หมู่หก ถึง วัดป่าเลไลนะครับพบกลุ่มวัยรุ่นก่อกลุ่มอยู่ที่ อยู่สนามกีฬานะครับ ก็ได้ตักเตือน ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ให้แยกย้ายกันไป นะครับ